ขามป้อม ลงเอาเลยเอาเลย เอาเบิดเลย ป้าเป็นยาได้ เป็นสมุนไพรชั้นดีเลยพี่น้อง
ไปสุกบัวเลย
สบายดี
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้น้องโตเกียวกะสิพากันมาเฮ็ด ให้กอหน่อไม้เฮาได้กินยามแลงเนาะพี่น้อง ก็คือสิมาเลือกเอาไม้อันนี้พี่น้อง เอาไปอ้อมกอหน่อไม้เฮา แล้วก็สิเอาดินเอาเฟืองแล้วก็รดน้ำเนาะพี่น้องคือปีที่แล้วนะเฮาเคยเอาดินใส่เนาะ
แม่นแล้ว
เอาดินใส่แล้วมันไหลพี่น้อง เนื่องจากว่าเฮาบ่ได้เอาไม้น่ะอ้อมก่อนเนาะพี่น้อง
เอาแป้นไปไว้แล้วเราก็สิเฮ็ดโครงร่างเพิ่นไว้เนาะ แล้วเราจะไปขุดเอาดิน บรรยากาศตอนเช้ามื้อนี้ก็ ประมาณ 14 องศาเนาะพี่น้อง อากาศหนาว
มาเบิ่งความแข็งของเพิ่นพี่น้อง ถ้าเฮามีอันเตาเผาถ่านเนาะ เฮาก็สามารถเอาไปเฮ็ดถ่านได้เลย
มันแก่เนาะ
แก่คักขนาด ทางฝั่งไทยเนาะ เพิ่นเอาไปเฮ็ดถ่านนะ ป้อคักขนาดพี่น้องเอ้ย
สิตัดไปใส่งำ
เรื่องความแข็งนี่ป้อสุดยอด ส่ำเดียวกับ เอามีดอัน
พันไม่เปื่อย
พันเอามีดพันไม้เปื่อย แป้งแป้งแป้งเนาะพี่น้องเอ้ย ดึงก็ยังบ่อยากลง โอ้ย อา โธ่ บ่ลง
น้อยกับลง
โอ้ย กอที่หนึ่งยังไม่ได้ผ่านไปใส่เลยพี่น้อง แนมไปอีก3กอเลยสิเป็นลม
เกาะใส่ตัวนี้อีกบาด
ยากลำบากแฮงพี่น้องเลยโอ้ย
เกาะใส่อันนี้บ่ลงบัด เบิ่งนี้มาเบิ่งนี้ เกาะใส่บ่อนใด
ใส่ โอ้โห
ขาดเลยผ่านมาเกาะใส่อันนี้พี่น้องเกาะใส่ลามทางในนี่บ่ลงอีก โอ้ย เหนื่อยเลยเนี่ย
ผอมแน่เราวันนี้
แนมไปอีก3ก่อโอ้ย น้อง คุณว่าเมื่อยแท้โอ้ย
เอาทางคุณ
มันก็บ่ลงคือเก่าได้นี่ มันเกาะนี่
เกาะบ่เป็นหยังเอาลงไปเลย
มันบ่ดีดขึ้นมันเกาะ มีน้ำปูนทางนี้ก็ได้นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เบิ่งบางกลางข้างนอกนี่ มันเกาะเขานี่ พี่น้องมาเบิ่งแมงแคงจิกแมงแคงอันนั้นน่ะ แมงแคงที่เราไปเก็บหอมๆนะพี่น้องมันอยู่ในนี่ อุ้ย หอมแท้ นี่ นี่ หลายโตเลยพี่น้องมันตกแน่เลยนี่ หอมขนาดเลยนี่ ใส่ ดูดแล้วพี่น้องดุกดิกไปคาบกบมาเมื่อกี้นี้
ชีวิตของหมาหน่อยเนาะ เกิดมาก็ซ้ำนี่ละ ทุกๆอย่างยาก เป็นหมาเศร้าไห้เศร้าหน้า เอานี่แหละ โอ้ย ลงหลายลำแล้วพี่น้องเลย
วิเคราะห์เบิ่งแล้วเนาะพี่น้อง เฮาสิตัดลำนี้ออก แล้วก็พ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเกาะเกี่ยวกันอยู่มองนี้เนาะ มันหนา ตัดลำนี้ออกคือสิลงพี่น้องเอ้ย ถ้าไผเคยตัดไม้กิมซุงสิฮู้เนาะพี่น้องว่ามันแข็งส่ำใดเนาะแข็งส่ำไม่เปื่อยพี่น้องเอ้ย เลื่อยที่เฮาซื้อมานั่นก็เอาบ่อยู่ได้พี่น้องเคยเอามาตัดแล้วเนาะ เลื่อยไฟฟ้านะ มันตกล่างมันแข็งแฮง แล้วก่อนนี้ก็คือต้องกลับเมื่อผลผ้าพี่น้องให้มันคมๆกว่านี้เนาะ เบิดคมแล้ว เบิดแห้งพร้อม ชีวิตของน้องน้อยเนาะ <laughs>
ซ้ำนี่ละเกิดมาเป็นเศร้าให้เศร้าหน้า
มันมักเกาะกันอยู่เทิงพี่น้องแบบแหนงเพิ่นหั้นนะ ดึงยากเนาะ มันมักติดแบบนี้แหละพี่น้อง พี่น้องบัดนี้ก็มาเข้าขั้นตอนของการเฮ็ดลักเนาะ อันนี้คือลักที่น้องโตเกียวตัดแล้วก็เอามาแหลม นี่ เพราะว่าเราต้องได้เฮ็ดลักแบบนี้พี่น้อง แล้วก็เอาไม้แป้นใส่เนาะเพื่อให้เพิ่นอยู่ ตอนนี้น้องน้อยก็กำลังขุด เพื่อสิตอกลักลงเนาะพี่น้อง ดินก็แข็งแข็งพี่น้อง ขุดแต่หน้าดินมันก็ได้โน่นเดี๋ยวสิเอาน้ำมาใส่ก่อน ขุดตั้งหน้ามันหนาว เย็นมาก ว้าย อ๋อ น้ำเย็นค่ะขนาดเลยพี่น้อง น้ำนองสะ น้องขุดเอาน้ำใส่อันนี้ ใส่แถวหนอง
ป้าพี่น้อง ขุดหาซ้ำเฮาขุดพลานหิน
เบิ่งนี่พี่น้อง ขุดแล้วเอาน้ำมาไว้ น้ำยังบ่ซึมลงความมันแข็ง นี่คือสาเหตุที่เฮาปลูกหยังก็บ่งามเนาะพี่น้อง
ไป เฮาสิพาเดี๋ยวไปเอาดินพี่น้อง เอามาใส่แถวนี้ ได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั้น
บัดนี้ก็สิพากันไปขุดเอาดินมาใส่เนาะพี่น้อง ใส่กอหน่อไม้ของเรา พี่น้อง ระหว่างทางที่เราไปเอาดิน อยู่ใกล้ดินเฮานี่แหละพี่น้องมะขามป้อมเต็มเลยมะขามป้อมเต็มต้น นี่ หน่งมีคนเอาเลยหน่ง ง่าเพิ่นหน่วงลงหั่นนะพี่น้องมีสองต้น แต่ว่าง่านี้คนยังเอาบ่เบิด มะขามป้อม หน่วงเอาเลยเอาเลยเอาเบิดเลย
โอ้
ป้าเป็นยาได้ เป็นสมุนไพรชั้นดีเลยพี่น้อง เหลือเขาเจ้าเอาเดี๋ยวนี้เฮาห่างก็เห็นพี่น้อง อยู่ใกล้ระหว่างดินเฮาเลย นี่หนุ่มเขาเจ้าปีนเอา
นี่เหรอ อืม
จนเบิด ขมไหม ส้มบ่
ส้ม
วิตามินซี
ส้มบ่ขม
มาสิเอานี่
เอาเลย
พี่น้องเบิ่ง โอ้นี่ เต็มเลยหายากเด้อพี่น้องมะขามป้อม ว่าเฮาคือเห็นง่ายแท้ล่ะ
ไป
รับล้อได้
โอเค
ปีนลงอีกได้หน่อย
บ่ปีนนะ เอาเลยมะขามป้อม วิตามินซีชั้นสูง มะขามป้อมหน่วยน้อยเนาะ บ่อนที่เราไปเอาปีกายเนี่ยนะ บ่ได้ไปเลย
บ่ได้ไปเบิ่งเนาะ ไปก็ได้สิจื้อได้หรือบ่มองใด
คือสิบ่จื้อแล้วแหละ
มื้อนั้นบังเอิญเนาะ
แม่นมื้อนั้นบังเอิญเจออันนี้ก็บังเอิญ
มะขามป้อมสดๆจากต้นพี่น้องไผ่บ่เคยเห็นต้นมะขามป้อมพี่น้องนี่ มะขามป้อม เป็นคือมะขามนี่แหละพี่น้องใบเพิ่นเนาะแต่ว่ามันสิยาวกว่ามาเบิ่งหมาก หมากน้อยๆ หมากธรรมชาติเด้อพี่น้องมันอยู่ป่าเนาะ ดินอยู่นี่ค่ะงามแห้งเด้อพี่น้อง เป็นดินล้วนดินบ่ที่เฮามาขัวกบหั่นนะพี่น้องนี่ ให้น้องน้อยขุดน้องโตเกียวสิขนขึ้นล้อเนาะ
สบาย
น้องน้อยเพิ่นอยากสวนใส่นี่เนาะพี่น้อง น้องโตเกียวเพิ่นว่า
ใส่นี่อีก
ให้สวนใส่คุแล้วจั่งขนขึ้นมันจั่งบ่เมื่อย จะได้ช่วยกันไง น้องน้อยอยากทำคนเดียว <laughs> พี่น้อง
แบบนี้ ตี ตี
ดุกดิกหาอะไร กบ กบไม่มี ดอกผักคาดพี่น้องนี่ งามงามเนาะ ผักคาดกินได้เด้อพี่น้อง แกงใส่กบ แซ่บ พี่น้อง เฮาสิพากันเอาเศษหญ้าตัวนี้เนาะ ไปใส่กอหน่อไม้เฮา เพราะว่าเฮาสิใส่แทนเฟืองหั้นนะ นี่ เพราะว่ามันหลายพี่น้องนี่ สิฮุบเอาอันนี้ไปใส่เลย มันจะได้ชุ่มๆ บ่อนที่เฮาขัวกบหั้นแหละพี่น้อง ขุดกบ
ไปสุกเมือเลย
มาฮอดจุดหมายแล้วพี่น้อง เอาเศษไม้เศษหญ้าลงไปก่อนเนาะ ฟังแต่เสียงกะฮู้แล้วพี่น้อง หอบ หอบแฮงตอนนี้ <laughs> เมื่อย บ่แม่นง่ายๆเนาะพี่น้อง ไม่มีอะไรง่ายๆ ตรงน้อยเอาขวบลงเลยเบิ่งดูหาลองเบิ่ง ได้บ่ อย่าบอกก่อน กวดลงมาดิ <laughs> มาจะเอาขึ้น คันเอาใส่คุหาดีได้ ดุกดิกไปใส่ก็ไปนำพี่น้อง ไปให้กำลังใจ
ล่าสุดลมแห้งหมวกปลิวแล้ว <laughs> หมวกปลิวแล้ว เฮาสิตักน้ำขึ้นมาหดก่อนเอาไหมนะพี่น้อง มื้อนี้เอาส่ำนี้ไปก่อน <laughs> ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องเอ้ยโอ้ยเมื่อย สองคนตัวซ้ำมดนี่แหละ พาเดี๋ยวมาเฮ็ด เมื่อยพี่น้องเอ้ย อดทน บักบั้น ถอกเลย น้ำเย็นขนาด
พี่น้อง FC มามื้อนั้นนะเพิ่นว่าเฮาตัวจริงนะตัวน้อยน้อยน้อยอหลีพี่น้องบ่ได้ตัวใหญ่เด้ตัวจริงอะตัวน้อยๆคือเฮาเฮ็ดเวียกนี่พี่น้อง สมมติเฮานะเมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันจะต้องใช้แรงงานหลายอะนะขุดดินบ่ตัดไม้ไผ่บ่ แล้วก็ไปขนเอาดินนะพี่น้อง แบบมันใช้พลังงานหลายเนาะเฮาแฮงน้อยลงกว่าเก่าพี่น้อง เวลาที่เฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยๆนะเฮาก็สิกินข้าวบ่แซ่บกินข้าวบ่ได้เด้อพี่น้อง ต้องแบบกินข้าววันละสองเทื่อมื้อละสองเทื่อ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family โดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเด้อ บ๊ายบาย